สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหุ้นเมกาง่ายจัง วันนี้เราจะมาเจาะลึก 2 กองทุน ETF ยอดนิยมที่เน้นหุ้นเติบโต นั่นคือ QQQM และ SCHG ครับ เชื่อว่าหลายคนคงเคยได้ยินชื่อ หรือกำลังลังเลว่าจะเลือกลงทุนในตัวไหนดี โดยเฉพาะถ้าคุณวางแผนจะถือยาวๆไป 20-30 ปี วันนี้เราจะมาดูกันว่า ETF 2 ตัวนี้มีดีต่างกันอย่างไร และตัวไหนที่น่าจะพาคุณไปสู่เป้าหมายความมั่งคั่งในระยะยาวได้ดีกว่ากันครับ พร้อมแล้วไปดูกันเลย ก่อนอื่นมาทำความเข้าใจกันก่อนว่า ETF Exchange Traded Fund คืออะไรครับ ลองนึกภาพ ETF เหมือนตะกร้าหรือถุง ที่ข้างในบรรจุหุ้นของหลาย ๆ บริษัทเอาไว้ แทนที่เราจะซื้อหุ้นทีละตัว เราสามารถซื้อ ETF ตัวเดียว ก็เหมือนได้ลงทุนในหุ้นหลายตัวพร้อมกันในคราวเดียวเลยครับ ง่ายใช่ไหมล่ะครับ ETF ที่เราจะคุยกันวันนี้คือ QQQM และ SCHG เป็นกองทุนที่เน้นลงทุนในหุ้นเติบโตขนาดใหญ่ หรือ Large Cap Growth ในสหรัฐอเมริกา ซึ่งมักจะเป็นบริษัทใหญ่ ๆ ที่มีแนวโน้มการเติบโตของธุรกิจอย่างรวดเร็ว เช่น บริษัทเทคโนโลยีชั้นนำที่เราคุ้นเคยกันดีครับ ที่สำคัญคือ ETF เป็นกองทุนรวมประเภทหนึ่งที่ซื้อขายได้เหมือนหุ้นทั่วไปในตลาดหลักทรัพย์เลยครับทำให้เข้าถึงง่ายและสะดวกมากๆครับ การลงทุนก็เหมือนการเดินทางครับ มีสิ่งที่เราควรรู้และเตรียมตัวให้พร้อม เพื่อให้การเดินทางของเราราบรื่นที่สุด ราคาหุ้นผันผวนขึ้นลงทุกวัน เป็นเรื่องปกติที่ราคาหุ้นหรือ ETF จะมีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาครับ อาจมีกำไรหรือขาดทุนในระยะสั้นได้ ไม่ต้องตกใจไปนะครับ ความรู้คือพลัง ยิ่งเราเข้าใจในสิ่งที่เราลงทุนมากเท่าไหร่ ยิ่งช่วยลดโอกาสในการตัดสินใจผิดพลาดได้มากขึ้นครับ เหมือนมีแผนที่นำทางนั่นเอง ไม่ใส่ไข่ไว้ในตะกร้าใบเดียว การกระจายความเสี่ยง การถือสินทรัพย์หลากหลายชนิด จะช่วยปกป้องผลประโยชน์ของเราได้ดีกว่า หากสินทรัพย์ใดสินทรัพย์หนึ่งมีปัญหา ลงทุนยาวไกลดีกว่าเก็งกำไรสั้นๆ ผลตอบแทนจากตลาดหุ้นมักจะปรากฏชัดเจนในระยะยาวมากกว่าระยะสั้นครับสำหรับ ETF ที่เน้นหุ้นเติบโต กลยุทธ์ ซื้อแล้วถือในระยะยาว หรือ buy and hold มักจะให้ผลลัพธ์ที่ดีกว่าการพยายามซื้อขายตามความผันผวนในระยะสั้นสำหรับหุ้นเติบโต การดูที่ผลตอบแทนรวม ซึ่งรวมทั้งกำไรจากราคาหุ้นที่เพิ่มขึ้น และเงินปันผลที่ได้รับ เป็นสิ่งสำคัญกว่าการดูแค่เงินปันผลเพียงอย่างเดียวครับ
เรามาเริ่มต้นกับ ETF ตัวแรกกันครับ นั่นคือ QQQM ย่อมาจาก Invesco NASDAQ 100 ETF ลองจินตนาการว่า QQQM เปรียบเสมือนตะกร้าผลไม้รวมขนาดใหญ่ ที่ข้างในบรรจุหุ้นของบริษัทเทคโนโลยีชั้นนำและบริษัทอื่น ๆ ที่ไม่ใช่สถาบันการเงินที่ใหญ่ที่สุด 100 แห่ง ในตลาดหุ้น NASDAQ ของสหรัฐครับ QQQM ลงทุนในอะไรบ้าง QQQM มีเป้าหมายที่จะเลียนแบบผลตอบแทนของดัชนี NASDAQ 100 Index ซึ่งจะรวบรวมบริษัทขนาดใหญ่ 100 แห่ง ที่ไม่ใช่สถาบันการเงิน ที่จดทะเบียนอยู่ในตลาดหุ้น NASDAQ ของสหรัฐครับ กองทุนนี้มีสัดส่วนการลงทุนในหุ้นกลุ่มเทคโนโลยีค่อนข้างสูง มากกว่า 50%เลยทีเดียวครับ และที่น่าสนใจคือ หุ้น 10 อันดับแรกที่ QQQM ถือครองอยู่ คิดเป็นสัดส่วนถึง 50.88%ของสินทรัพย์ทั้งหมดของกองทุนเลยครับ ซึ่งหมายความว่าผลการดำเนินงานของกองทุนจะขึ้นอยู่กับหุ้นไม่กี่ตัวนี้เป็นสำคัญ เรามาดูผลการดำเนินงานและข้อมูลสำคัญของ QQQM กันครับ ตัวอย่างหุ้น Top 5 อันดับแรกได้แก่ Nvidia Corporation 9.50% Microsoft Corporation 8.83% Apple Inc. 7.45% Amazon.com Inc. 5.64%และ Broadcom Inc. 5.04%ครับ ผลการดำเนินงานที่ผ่านมา ใน 1 ปีที่ผ่านมารวมเงินปันผลอยู่ที่ประมาณ 13.19%ตั้งแต่จัดตั้งกองทุนปี 2020 มีผลตอบแทนเฉลี่ยต่อปีอยู่ที่ 15.11%มีเงินปันผลไหม มีครับ QQQM มีนโยบายจ่ายเงินปันผลและผลตอบแทนจากเงินปันผล หรือ Dividend Yield อยู่ที่ 0.54%โดยจะจ่ายปีละ 4 ครั้ง หรือทุก 3 เดือน ในปีที่ผ่านมา QQQM ได้จ่ายเงินปันผลไปแล้ว 1.24 ดอลลาร์สหรัฐต่อหุ้นครับ ค่าใช้จ่ายในการลงทุนหรือ Expense Ratio ค่อนข้างต่ำอยู่ที่ 0.15%ต่อปีครับ ถือว่าไม่แพงเลยสำหรับกองทุน ETF แล้วทำไมนักลงทุนจำนวนมากถึงสนใจ QQQM ล่ะครับ มาดูกันครับ เป็นช่องทางที่ง่ายและประหยัดค่าใช้จ่ายในการลงทุนในกลุ่มหุ้นเทคโนโลยีชั้นนำของสหรัฐ ได้ประโยชน์จากกระแส AI หรือปัญญาประดิษฐ์ เพราะบริษัทที่ QQQM ลงทุนหลายแห่ง เป็นผู้นำด้าน AI ซึ่งเป็นเทรนด์การเติบโตที่สำคัญ โดยเฉพาะกลุ่มเซมิคอนดักเตอร์ ภาคเทคโนโลยีกำลังแข็งแกร่ง และมีแรงซื้อจากทั้งสถาบันและนักลงทุนรายย่อย กว่า 77%ของบริษัทในสหรัฐ มีผลประกอบการดีกว่าที่คาดการไว้ในปี 2024 และภาคเทคโนโลยีก็มีแนวโน้มการเติบโตของกำไรที่ดีในปี 2025 ครับ แม้ QQQM จะดูน่าสนใจ แต่ก็มีความเสี่ยงที่นักลงทุนควรรู้ไว้ครับ ไม่ใช่กองทุนที่มีการกระจายความเสี่ยงสูง หรือ non-diversify เน้นไปที่หุ้น 100 ตัวของตลาด NASDAQ ซึ่งส่วนใหญ่คือกลุ่มเทคโนโลยี หากหุ้นในกลุ่มนี้หรือหุ้นหลักๆ ไม่กี่ตัวประสบปัญหา ราคาของ QQQM ก็อาจได้รับผลกระทบอย่างหนักได้ครับ ความผันผวนสูงกว่าตลาดโดยรวม ค่าเบต้าของ QQQM อยู่ที่ 1.16 ซึ่งหมายความว่า QQQM มีแนวโน้มที่จะปรับขึ้นลงแรงกว่าตลาดโดยรวม ถ้าตลาดขึ้น QQQM มักจะขึ้นแรงกว่า แต่ถ้าตลาดลง QQQM ก็มักจะลงแรงกว่าเช่นกันครับ ความเสี่ยงจากนโยบายทางการค้าและภูมิรัฐศาสตร์รวมทั้งเงินเฟ้อ ความเสี่ยงด้านมูลค่าหรือ valuation risk ราคา QQQM อาจมีมูลค่าสูงเกินไปเมื่อเทียบกับดัชนี S&P 500 การเติบโตของเงินปันผลที่ลดลง ในช่วง 1 ปีที่ผ่านมา การเติบโตของเงินปันผลของ QQQM ติดลบอยู่ที่ลบ 3.63%ซึ่งอาจไม่ใช่เรื่องที่ดีนักสำหรับนักลงทุนที่เน้นรายได้จากเงินปันผลเป็นหลักครับ
มาทำความรู้จักกับ ETF อีกตัวกันครับ นั่นคือ SCHG หรือ Schwab US Large Cap Growth ETF ซึ่งออกโดย Charles Schwab Hub ETF ตัวนี้ก็เน้นลงทุนในหุ้นเติบโตขนาดใหญ่ Large Cap Growth ในสหรัฐอเมริกาเช่นกัน SCHG ลงทุนในอะไรบ้าง SCHG ลงทุนตามดัชนี Dow Jones US Large Cap Growth Total Stock Market Index ซึ่งเลือกหุ้นเติบโตจากบริษัทใหญ่ที่สุด 750 แห่งในสหรัฐ จำนวนหุ้นที่ถือครอง SCHG ถือหุ้นทั้งหมด 231 ตัว ซึ่งเป็นการกระจายความเสี่ยงที่กว้างกว่าเล็กน้อย เมื่อเทียบกับ QQQM หุ้น 10 อันดับแรกที่ถือครอง สัดส่วน 57.94%ของสินทรัพย์ทั้งหมด ได้แก่ Nvidia 11.78% Microsoft 10.97% Apple 9.34% Amazon.com 6.18% Meta Platforms 4.65%และอื่น ๆ เช่น Broadcom Alphabet หรือ Google Tesla และ Eli Lilly จะเห็นว่ามีการลงทุนกระจุกตัวในหุ้นเทคโนโลยีขนาดใหญ่ หรือที่เรียกว่ากลุ่มหุ้นเจ็ดนางฟ้าสูงมากเช่นกันครับ เรามาดูผลการดำเนินงานและข้อมูลสำคัญของ SCHG เลยครับ ผลการดำเนินงานที่ผ่านมา ผลตอบแทนรวมใน 1 ปีที่ผ่านมา รวมเงินปันผลอยู่ที่ 13.65%ผลตอบแทนเฉลี่ยต่อปีตั้งแต่ก่อตั้งปี 2009 อยู่ที่ 16.38%มีเงินปันผลไหมครับ มีครับ ผลตอบแทนเงินปันผล หรือ Dividend Yield อยู่ที่ 0.39%โดยจ่ายทุก 3 เดือนหรือรายไตรมาสเช่นกัน ค่าใช้จ่ายในการลงทุน หรือ Expense Ratio ต่ำมากอยู่ที่ 0.04%ซึ่งถือว่าดีเยี่ยมครับ ยิ่งต่ำยิ่งดี เพราะเงินลงทุนของคุณจะถูกหักเป็นค่าธรรมเนียมน้อยลง ทำให้เงินลงทุนของคุณทำงานได้อย่างเต็มที่ เรามาดูเหตุผลที่นักลงทุนสนใจ SCHG และความเสี่ยงที่ต้องระวังครับ ทำไมนักลงทุนถึงสนใจ SCHG ถูกมองเป็นการลงทุนที่สามารถถือครองไปได้ตลอด หรือ a forever holding และอยู่ในตำแหน่งที่ดีสำหรับการเติบโตของเทคโนโลยีและ AI ครับ ความเสี่ยงที่นักลงทุนควรรู้ ความเสี่ยงจากการกระจุกตัว หรือ concentration risk แม้ SCHG จะถือหุ้นเยอะกว่า QQQM แต่ก็ยังลงทุนในหุ้นเทคโนโลยีขนาดใหญ่ และกลุ่มหุ้น 7 นางฟ้าในสัดส่วนที่สูงมากเช่นกันครับ มากกว่า 57%ใน 10 อันดับแรก ความเสี่ยงด้านการประเมินมูลค่า หรือ valuation risk บทความบางประกาศ ระบุว่า SCHG อาจมีมูลค่าสูงเกินไป หรือ overvalued เมื่อเทียบกับรายได้ในปัจจุบัน นั่นคือ P/E Ratio สูง ความผันผวนของตลาด หรือ Market Volatility หุ้นกลุ่มเติบโต โดยเฉพาะในภาคเทคโนโลยี มีความผันผวนของราคาสูงกว่าหุ้นกลุ่มอื่นๆ ครับ ราคาของ ETF อาจมีการขึ้นลงอย่างรวดเร็วและรุนแรงได้ครับ
มาถึงคำถามสำคัญของคุณครับสำหรับการลงทุนระยะยาวถึง 30 ปี ผมจะแนะนำ SCHG ครับ ด้วยเหตุผลดังนี้ เน้นหุ้นกลุ่มไหน SCHG หุ้นเติบโตขนาดใหญ่กระจายหลากหลายกลุ่ม QQQM หุ้นเทคโนโลยีและนวัตกรรม NASDAQ 100 จำนวนหุ้นที่ถือครอง SCHG 231 ตัว QQQM 100 ตัว การกระจายความเสี่ยง SCHG กระจายกว้าง ถือหลายอุตสาหกรรม QQQM กระจายในกลุ่มเทคโนโลยีมากกว่าชัดเจน ความผันผวน SCHG ผันผวนน้อยกว่า มั่นคงกว่า QQQM ผันผวนสูงกว่าเพราะเทคโนโลยีแกร่งแรง ค่าใช้จ่าย Expense Ratio SCHG 0.04%ต่ำกว่าชัดเจน QQQM 0.15%สูงกว่าเล็กน้อย
ผลตอบแทนในระยะยาว 30 ปี สมมติลงทุน 100,000 ดอลลาร์ SCHG พอร์ตจะโตเป็นประมาณ 3.9 ล้านดอลลาร์ QQQM พอร์ตจะได้ราว 1.1 ล้านดอลลาร์ จะเห็นว่า SCHG สร้างผลตอบแทนรวมได้มากกว่าประมาณ 3.5 เท่าครับ แม้ QQQM จะทำได้ดีในบางช่วง แต่ความเสี่ยงและความผันผวนสูงกว่า เหตุผลที่ SCHG ให้ผลตอบแทนสูงกว่า QQQM ในระยะ 30 ปี กระจายหุ้นหลากหลายอุตสาหกรรม SCHG เน้นลงทุนในหุ้นเติบโตขนาดใหญ่ในอเมริกา และกระจายหลายกลุ่มอุตสาหกรรม เช่น เทคโนโลยี การเงิน สินค้าอุปโภคบริโภค เป็นต้น ทำให้รับผลบวกจากการเติบโตของเศรษฐกิจโดยรวมได้ดีกว่า ในขณะที่ QQQM ส่วนใหญ่เน้นหนักในหุ้นเทคโนโลยี ทำให้พึ่งพาอุตสาหกรรมเดียว และมีความเสี่ยงสูงกว่า ความผันผวนและผลกระทบต่อการทบต้น หุ้นที่มีความผันผวนสูง หากเจอปีแย่ๆ เช่น ฟองสบู่แตก จะส่งผลกระทบอย่างมากต่อผลตอบแทนทบต้นในระยะยาว SCHG มีความผันผวนน้อยกว่า เมื่อเจอวิกฤต หรือเศรษฐกิจไม่ดี ผลกระทบก็ไม่รุนแรงเท่ากองทุนที่เน้นกลุ่มเดียว ทำให้การฟื้นตัวและการสะสมผลตอบแทนมั่นคงกว่าในระยะยาว การเติบโตสม่ำเสมอ
หุ้นหลากหลายกลุ่มใน SCHG มีความมั่นคงและศักยภาพสร้างกำไรในแทบทุกช่วงเศรษฐกิจ ผลของค่าใช้จ่ายกองทุน SCHG คิดค่าใช้จ่ายบริหารต่ำกว่า QQQM เล็กน้อย ค่าใช้จ่ายที่ต่ำกว่านี้จะสะสมน้อยลงเมื่อถือยาว ช่วยเพิ่มผลตอบแทนแบบทบต้นในระยะ 30 ปี ได้อย่างมีนัยสำคัญ ข้อมูลในอดีตและหลักสถิติ ดัชนีกว้างๆ เช่น S&P 500 หรือกองทุนที่คล้าย SCHG ให้ผลตอบแทนเฉลี่ยปีละประมาณ 9-10%ในระยะยาว ในขณะที่ NASDAQ 100 แม้จะโตแรงในบางรอบ แต่ก็เจอรอบปรับฐานหรือฟื้นตัวช้าหลายช่วง ทำให้ผลตอบแทนโดยเฉลี่ยระยะยาวจึงต่ำกว่าเล็กน้อย
สรุปสำหรับการเลือกลงทุน SCHG เหมาะกับคนใจเย็น ชอบความมั่นคง ชอบกระจายความเสี่ยง ไม่ลุ้นหนัก QQQM เหมาะกับคนชอบเทคโนโลยี มองว่าโลกอนาคตจะสดใสด้วยเทคโนโลยี และรับความเสี่ยงและความผันผวนได้สูง สำหรับถือยาว 30 ปี SCHG คือทางเลือกที่ปลอดภัยและสบายใจกว่า เนื่องจากให้ผลตอบแทนดีกว่า และประสบการณ์ลงทุนที่ราบรื่นกว่า SCHG ให้ผลตอบแทนระยะ 30 ปีสูงกว่า ด้วยโครงสร้างที่กระจายความเสี่ยง หุ้นเติบโตขนาดใหญ่หลากหลายอุตสาหกรรม ผลกระทบจากความผันผวนและรอบตกต่ำไม่รุนแรง เท่ากลุ่มเทคโนโลยีเพียวๆ แบบ QQQM จึงช่วยให้ผลตอบแทนรวมเติบโตต่อเนื่องและมั่นคงกว่าในระยะยาว แม้ผลตอบแทนแต่ละปีอาจไม่หวือหวาเท่า QQQM ก็ตาม มาถึงข้อคิดก่อนที่คุณจะเริ่มลงทุนครับ ลงทุนไม่ต้องรีบ ซื้อสม่ำเสมอแบบ DCA ช่วยให้ใจเย็นขึ้นครับ ศึกษาข้อมูลเสมอและปรึกษาผู้มีประสบการณ์ คิดเสมอว่า ลงทุนต้องใช้เวลา ให้เวลาและความเข้าใจเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดของนักลงทุน AI และเทคโนโลยีเป็นเมกะเทรนด์ทั้ง 2 ETF นี้มีการลงทุนที่เข้มข้นในบริษัทเทคโนโลยี และบริษัทที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับ AI ซึ่งเป็นเมกะเทรนด์ระดับโลกที่มีแนวโน้มการเติบโตสูงในอนาคต ดังนั้นไม่ว่าจะเลือกตัวไหน คุณก็ยังคงอยู่ในกระแสของเทคโนโลยีครับ
ข้อมูลนี้จัดทำขึ้นเพื่อการศึกษาเท่านั้น ไม่ใช่คำแนะนำซื้อขายหลักทรัพย์ใด ๆ การลงทุนมีความเสี่ยง โปรดศึกษาข้อมูลด้วยตนเองอย่างรอบคอบก่อนตัดสินใจลงทุนทุกครั้ง และข้อมูลนี้เป็นการวิเคราะห์ณวันที่จัดทำเท่านั้น ซึ่งอาจมีการเปลี่ยนแปลงของข้อมูลได้ โปรดตรวจสอบข้อมูลล่าสุด และศึกษาเพิ่มเติมก่อนตัดสินใจลงทุนครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามช่องหุ้นเมกาง่ายจัง หากคุณชอบคลิปแนวสรุปง่าย เข้าใจไวแบบนี้ ฝากกดติดตาม กดไลค์ และแชร์คลิปนี้ให้เพื่อนนักลงทุนด้วยนะครับ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ